สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาถึงแล้วค่ะ
ถึงที่ไหนคะ
Himeji
Himeji Himeji ปราสาท Himeji เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปชมในปราสาทนะคะ ตอนนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสียังคะ ดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนแล
สวยดีนะ ส้ไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะต้นไม้เนี่ย
ว ใช่ วันนี้มาถ่ายรูปกับต้นอะไรคะ
อันนี้ผู้จัดนำเที่ยวนะคะ บาย มิกิซัง
อันนี้
แนะนำว่าคือต้นซากุระค่ะ แต่เผอิญมาในฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ดอกไม่มีเลยค่ะ
มีแต่ใบสีแดงๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเจอกันอีกทีข้างในเนาะ ใบไม้เปลี่ยนสีที่ยังไม่ค่อยแดง
นี่ต้นอะไรคะ
ต้นอะไรก็ไม่รู้ มันแดงได้แค่นี้แหละ
โอเค จ้ะ
ไม่มีเราใบไม้เปลี่ยนสีวันสุดท้ายที่ญี่ปุ่นแล้ว
สวัสดี จ้ะ ไปแล้วค่ะ
ในที่สุด
กระชับหน่อยพูดกระชับ
เราก็มาถึงปราสาท ปราสาทอะไรคะ
คว่ำๆหน่อยดิ มันฟ้าเยอะไป
ปราสาทอะไรคะ
Himeji
Himeji
คว่ำๆหน่อย
สูงไหมคะปราสาทนี้
ขี้เกียจเดินแล้วสูงไม่สูงคิดเอา
ทำไมล่ะคะ
เมื่อย ต้องให้ดันตูดแล้วอ่ะ
เขาต้องให้ดันตูดเลยเหรอ เนินมันสูงใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ดูความสวยงามของตัวปราสาทเมื่อเทียบกับคุณแม่สิคะ นี
หมุนไปร่อบๆค่ะ
อุ๊ย มุมนี้สวยมากเลย ฉันชอบเธอดูมุมนี้มาก
ตาจะเหล ตาจะเหลแล้วค่ะ หมุนไปให้รอบๆค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมค่ะ
ชอบปราสาท
อ่า แล้วแล้วคนหายไปไหนล่ะคะ
คนอยู่นี่
อ๋อหมุนไปด้วยสิคะ
นี่
อืม อ๋อ อ๋อ หมุนช้าๆสิคะ แพนกล้องค่ะ รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จัก
อ่าฮะ
พบคนขึ้นไม่ไหวหนึ่งอัตรา ปีนขึ้นแล้วปีนขึ้นไม่ไหว เลยมานั่งจองงอง อยู่คนเดียว เดี่ยวโดด อยู่ตรงนั้น ทักทายท่านผู้ชมค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ปิดปิดปิด
เมื่อยค่ะ <laughs> จะเอ๋ท่านผู้ชมหน่อย จะเอ๋ ท่านผู้ชมก่อนจะลาจากปราสาท Himeji เพราะว่าพบคนเดินต่อไม่ไหวหนึ่งอัตรา อีลูกก็ขี้เกียจขึ้นแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูต่อในสารคดีเอาดีกว่า
ไป
สำหรับปราสาท Himeji พอแค่นี้ก่อนเนอะ ชื่นชมข้างนอกความสวยงามข้างนอกตัวปราสาทแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อกันที่
さよならさよなら
ฮิโรชิม่า
I say goodbye さよなら Bye bye
บายบายปราสาท Himeji
ฮิเม
แม่มาดูปลาหน้าปราสาท ปลาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ อ่ะไหนพาไปดูปลาสิคะ
อ่ะ แล้วจะเห็นไหมคะเนี่ย
เนี่ยค่ะ
ฉันกลัวกล้องเธอตกน้ำ
เนี่ยค่ะ ปลาค่ะ เต็มเลยค่ะ
เหมือนปลาช่อนเลยนะเนี่ย
มองเห็นปลาไหมเนี่ย
เหมือนปลาช่อนเลย
ปลาช่อนหรือปลาคาร์ฟ
ใช่ปลาคาร์ฟเหรอ ทำไมไม่มีสีเลยอ่ะ
อาจจะเป็นปลาคาร์ฟที่ไม่มีสีก็ได้ ปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลาอะไรก็ไม่รู้ไม่มีสีเลย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะ ปราสาท Himeji ดอกอะไรคะ
กุหลาบน้อยกันแล้วกัน
กุหลาบน้อย อ๋อเขาเรียกกุหลาบน้อยเหรอคะ เออแต่ดอกมันเหมือนกุหลาบเนาะ
ไม่รู้เหมือน เหมือนดอกกุหลาบจริงแต่จริงๆไม่รู้ดอกอะไร
เนาะ อืม แม่กับกุหลาบอะไรสวยกว่ากัน
กุหลาบสวยกว่า
เอากุหลาบสวยกว่า
แม่กับกุหลาบใครเหี่ยวกว่า แม่เหี่ยวกว่า
อะไรนะ นี่แต่เขามีวิธีของเขา ดีท่านผู้ชมอีกครั้งค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ได้มิกบอกกับเขาหน่อยดิ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮิโรชิมา
น้ำชามันร้อนมากเลย
เรามากินที่ฮิโรชิมามีของดังคือโอโคโนมิยากิสไตล์ฮิโรชิมา
อ๋อเหรอคะ เหรอคะ
แบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เขาเลยพามากิน
ร้อนมาก
มาต่อคิวด้วย รอกินนานเท่าไหร่คะ
เขาบอกสี่สิบนาที
สี่สิบนาที
ด้วยความอยากของมีลูกค่ะ
เหรอคะ
ลูกอยากกินค่ะ
แล้วมันน่ากินไหมคะ
อืม บะหมี่ผัดกะหล่ำปีเฉยๆอะค่ะ
<laughs>
มี มีมีแผ่นอะไรไม่รู้สามแผ่นแค่นั้นเอง
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวมาลองกินกันนะคะว่าอร่อยไหม ในที่สุดก็ได้กินแล้วนะคะ
สี่สิบนาทีผ่านไป
สี่สิบนาทีผ่านไป ลองชิมคำแรกสิคะเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องอะค่ะยัง
กับโอโคโนมิยากิสไตล์ฮิโรชิมา
อ้าว เหรอคะ เหรอคะ
ผู้ชมรออยู่ค่ะ
อ๋อ ก็กดได้แล้วค่ะยัง
คุ้มค่าการรอสี่สิบนาทีไหมคะ
ยังไม่รู้ค่ะ กดไปเถอะไม่ ไม่เอา
อ้ำอ้ำอ้ำ
อ้ำ ๆ ๆ ไม่เอา กดไปเถอะ
อ้ำเลยอ้ำเลย
กดไปเถอะ ร้อน
อร่อยคุ้มค่าการรอคอยไหม
อร่อย
อร่อย
พูดไม่ได้อะ
<laughs> ถ้าพูดเดี๋ยวโดนคนอยู่ <laughs> ตก
ไปเคี้ยวปิ้ง
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันอีกทีที่ฮิโรชิมาค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไม่เอาอะ เป็นคลิปให้เห็นด้วยกันสิ จะได้มัน ท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้วคะ
ที่ไหนคะเขาบอกเขาสิ
อ่ะตอบเร็วๆสิคะ มันจะได้ไม่เปลืองเวลา
ก็ที่ไหนก็บอกเขาสิ
ที่ฮิโรชิมามันคือที่ไหนอะ
ฮิโรชิมาคือที่ไหนอ่ะ
โอ้ย เขา
เนี่ยนามุย
หายไม่ได้ดังใจเลย
ฮิโรชิมาค่ะ
ไกลอะ
Atomic Dome
ค่ะ Atomic Dome เหรอคะ โอ้ อย่างนี้ค่อย
เป็นตึก
คุยรู้เรื่องหน่อย
เดียวที่ไม่โดนระเบิดลง
อ๋อ เหรอคะ เป็นอนุสรณ์สถาน
ใช่
จากสงครามโลกครั้งที่
ครั้งที่สาม
สอง สามเหรอ ครั้งที่
สี่
เล่นอีกแล้ว
ก็เดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศรอบๆ
เสียเวลาท่านผู้ชม แล้วทำไมที่อื่นมันพังไปหมด แล้วที่นี่มันไม่พังล่ะคะ
ไม่รู้ไม่กล้าอธิบายเดี๋ยวผิด
อ้าว อธิบายคร่าวๆสิ
ไม่เอาเดี๋ยวผิดแค่นี้เลย
อ่า แดดส่องลูกตา
ถ่ายวิดีโอเอาไว้เป็นที่ระทึกครึกโครม ส่วนคุณแม่ที่ก้มหัวอยู่นี่ไม่ใช่ว่าแดดร้อนหรืออะไรนะคะ ไว้อาลัยให้กับผู้ที่โดนเสียชีวิตในเมืองนี้
ซึ้งมาก
บ้า
แดดมันส่องลูกตาเป๊ะเลย
เอาเหรอ นึกว่าเพราะ <laughs> นึกว่าเพราะว่าไว้อาลัย ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว
เออต้องให้เห็นทั้งต้นเออ
ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว แล้วแหม่มเปลี่ยนอารมณ์ยัง
อย่าง
แปรปรวน
เออแปรปรวน
เหมือนหน้าพายุ
ใช่
เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์สันติภาพที่ฮิโรชิมาเสร็จแล้ว ตอนนี้จบทริปญี่ปุ่นของเราอย่างสมบูรณ์ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับโรงแรมกันแล้ว
บายบาย
หลังจากนั้นเราก็จะไม่ได้เที่ยวที่ไหนแล้ว เราคิดถึงญี่ปุ่นจังเลยแม่จะกลับมาอีกไหม
เออ coming soon
สองแสน
<laughs>
ถ้าได้ก็จะกลับมาใช่ไหม
coming soon
เดี๋ยวลูกไปหามาให้นะ
โอเค
เด็กดีใจ ดูหน้าเด็กดีใจได้กินไอติม ดีใจมาก
อาหารเวียดนามของคุณหนูเขาทำให้เราคิดถึงไอติมเพราะขนมมันนิดเดียวเราก็เลยนึกถึงไอติมไม่คิดว่าจะมีมีจริงๆไม่ได้ดีใจเพียงแต่ว่าขำว่ามี
เจอไอติมดีใจอย่างกับถูกหวย อ่ะกินโชว์ อ่า
ค่ะ
ไอติมแมคโดนัลล์อร่อยถูกใจคุณนายเขาที่สุดละ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
มาสุดท้ายค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อ่าสนามบินแล้วค่ะเตรียมจะขึ้นเครื่อง
สนามบินโอซาก้าจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ หน้าตาไม่ฟูฟ่องร่องรอยเลยค่ะ
ไม่กลัวว่าเขาจะเรียกค่ะ
อ๋อ กลัวเขาจะเรียก
ค่ะ
ถ้าเขาเรียกแล้วเดี๋ยวค่อยปิดก็ได้
หันมาดูทางสนามบินเลยคะ
หันมาดูทางสนามบินค่ะ
อืม
มาสนามบิน
อืมอืม
คะ
อืมอืมอืมโอเคค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสนามบิน
ไปเกะกะคนอื่นก็แล้วค่ะโอเคค่ะ
สนุกไหมคะ
บ๊ายบายแล้วนะคะ
สนุกไหมคะ
แจแปนสนุกค่ะ
นิดาทัวร์พาเที่ยวโอเคไหมคะ
นิดาทัวร์แอนทรหดทัวร์ค่ะคนพาทัวร์ก็เมื่อยขาแล้วไปด้วยนะคะ